วนไปนะคะ ไปหาป้าแป๊บค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกเพชรนะคะ ขอบคุณค่ะแอดน้อย ขอบคุณคุณอะไรนะ ให้สติกเกอร์มานะคะ สบายดีค่ะ สบายดีเช่นกันนะคะ สวัสดีครับ คุณอรพันธ์ อรวรรณเนาะ คุณบัวเงินบุตรดีคำ ขอบคุณค่ะ คุณวิรุธอินตา ขอบคุณนะคะ คุณวิรุธ แอดน้อยนะคะ ดีครับแม่ถิน ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณธีรวัตรหรือว่าคุณอะไรนะคะ คุณวิรุธอินตา ทำอะไรทานครับ วันนี้มีอ่อมหวายใส่หมูนะคะ เพราะว่าหวายเอามาหลายวันแล้วแม่ถินกลัวมันจะดำมันจะเสียนะคะ ก็เลยแกงอ่อมใส่หมูนะคะ แกงอะไรกินคะแม่ถิน กดให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยุพา อ่อมหวายนะคะ ใส่หมูนะคะ เพราะว่าหวายเอามาหลายวันแล้ว ก็กลัวมันจะเสียนะคะ ก็เลยอ่อมให้นะคะ เพื่อนๆกินกันเนาะ คุณสมใจนะคะ จันระทึกนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณนงดอนเมืองชาแนลค่ะ กดให้แล้วค่ะแม่บุญถิน ฟังลุงพลพูดไหมเมื่อคืน สะใจ ฟังค่ะ ฟัง <laughs> สะใจจริงๆเนาะ ลุงพูดนะคะ แต่ก็มันก็เหมือนกันแล้วเนาะ เพราะว่าเป็นครอบครัวที่ลุงป้าก็ตัดไม่ขาด เพราะว่าเป็นนะคะครอบครัว ขอบคุณเช่นกันนะคะเนาะ เราก็ไม่พูดถึงเนาะ เราก็ฟังแต่ลุงพูดนะคะ ดีมากเลยเนาะ <laughs> ทั้งฟังทั้ง โอ้ยนะคะ FC ก็สะใจนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ ตัว B หรือว่าตัวอะไรนะคะ คุณสายน้ำชาแนล กดให้แล้วเด้อค่ะ คุณสายน้ำก็มีช่องเนาะ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวจะให้นะคะ FC คุณลุงคุณป้านะคะ ช่วยกันนะคะ คุณแม่โตโน่ โอ้ แม่โตโน่ ขอบคุณค่ะ ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาค่ะ คุณอุบลนะคะ นันทกิจนะคะ ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาค่ะ คุณตัวเอสนะคะ กดไลค์ดูโฆษณาให้ตามกฎ YouTube ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับ คุณอุบล คุณสงกรานต์นะคะ ขอบคุณ อยู่เชียงใหม่บอกคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาสามดวงนะคะ คุณหวานหวานนะคะ เข้ามาดูโฆษณา กดไลค์เป็นกำลังใจให้ค่ะ
กับข้าวแบบนี้ต้องยกให้แม่ถินเขา
หวายมันเอามานานเลย มันก็เลยอ่อมใส่หมู <laughs> อ่ะ วันนี้ ขอบคุณเช่นกันนะ จ้า แกงหวายใส่หมู จ้ะ แกงบ้านๆเรา
หอม
ก็อาหารแบบบ้านๆนะคะ
นะครับ
เข้ามาดูโฆษณากดให้กำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณงามตานะคะ ใจสีนะคะ ลุงพลพูดได้สะใจมากค่ะ นั่นแหละเนาะ ฟังเมื่อคืนนะคะ ทั้งฟังทั้ง <laughs> คุณสมจิตน้อยบาทนะคะ ขอบคุณเช่นกัน
โอ้ เอ้า เหมือนมากเลย
โอ้โห โอ้โห มาแล้วนะคะ
โอ้ ดมมาแล้ว โอ้
ดมมาแล้ว
โอ้ ก็เหมือนมากเลย
มีกลิ่น
เดือดแต่เช้าเลยนะฮะ FC
มีกลิ่นผักอีตู่แล้ว
เดือดแต่เช้าเลยเหรอ
เดือดแต่เช้าเลยนะฮะ
ครัวเดือดแต่เช้า
ใช่ นี่แหละหัวข้อ
เดือดแต่เช้า
เดือดแต่เช้านะ
โอ้ย เดือดแต่เช้านะคะ หัวข้อนะคะ เดี๋ยวแม่ถิน
หัวข้อนี้เขาจะตั้งยังไงกัน
ไม่น่าเชื่อนะ FC
เดือดแต่เช้า โอ้ย แม่ถินก็จะตั้งตามแล้วจะได้ปังปัง
เออ
เดือดแต่เช้าเลย
ก็เดือดจริงๆเนาะ
กำลังเดือดเลยเนาะนี่
โอ้
ก็เดือดแต่เช้าเลยนะ
เดือดอีก
กำลัง
แม่ดาบอกกำลัง
เดือดเหมือนกันค่ะ
แม่ดากำลังเดือดแต่เช้า
น่าเชื่อนะฮะพี่น้อง
จริง
ครัว
ผมอยู่ฝั่งนู้นนะ FC โอ้ได้กลิ่นข้ามไปฝั่งนู้นเลย
ทำตาตาด้วยตาโตๆด้วย
มันข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ
เดือด
มันข้ามไปฝั่งนู้นผมต้องรีบมา
แล้วถึงต้องมายืนตรงนี้เลยให้ช่างพงชี้
อ้าวอ้าวอ้าว
ทำไมมันถึงเดือด
กินด้วย
ก็มันรอ
อย่าเดือดอย่าเดือดนะ
เดี๋ยวผมมีวิธีทำให้เดือดได้
เออ
ปิดแก๊ส
อันนั้นเหรอโอ้โห
ให้มันสุกก่อน
ดูนะเดือดจริงๆนะ FC
เมนูเด็ด
นะครับโอ้อันนี้เมนูอะไรนี่ แกง
แกงหวายใส่หมู
โอ้แกงหมูใส่หวาย
แกงหมูใส่
ไม่ใช่แกงหวายใส่หมูบ่
ก็ พูดกลับกันก็ได้เนาะ
น่าจะเป็นแกงกระดูกหวายใส่หมูไหม
อืม
แล้วก็
หมูไม่มีกระดูก เพราะว่าคุณลุงซื้อเมื่อวานมีแต่
แกงกระดูกหวายใส่หมู
อ๋อ
นี่อยู่ตรงถังน้ำมันนี่
ต้องได้มากินกันทุกคนเด้อมันถึงจะหมด
ไม่ได้อยู่เก็บไว้รอบบ้านเลย
ก็เคยอยู่นะ
ทำไมตู้เย็นไม่มีไอออกมานะ
นะ
ผมถอดปลั๊กฮะ
โอ้เหรอ
เอ้า
ได้
เกิดอะไรขึ้นทำไมตู้เย็นถึงถอดปลั๊กครับ
พอดีว่าผมได้สอบถามที่ไทยบ้านนอก
อ่า
แล้วก็มี FC คอมเมนต์มาในช่อง
อ่า
ผมถ่ายว่าทำไมตู้เย็นเนี้ยมันเย็นมาก
เออ
เอาอะไรแช่ไปเนี่ย
อ่า
มันก็เป็นน้ำแข็งหมด แล้วก็ปรับ
ปรับอุณหภูมิไม่ได้
ปรับอุณหภูมิต่ำสุดแล้ว แต่ความเย็นมันก็ยังทะลุออกมาตู้เย็นเลย
อ๋อเหรอ
นะใช่ ปกติตู้เย็นเราแตะแบบเนี้ยมันจะไม่ได้เย็นเนี่ยแตะด้านข้างมันก็จะอุ่นๆใช่ไหมล่ะตู้เย็นทั่วไป อันนี้เย็นหมดเลย
เย็นหมดเลย
ใช่